เพลงวัยรุ่น
ของใคร
ร้องของยังโอม
โอ้ย เป็นไงไอสัตว์งงเลยยังอมองงง
แม่งไม่รู้จัก
ของใครนะ
ยังโอม
โอมไหนโอมควัน
โอมโอม
ยังโอมโอมจะเป่าคาถามหารวย
ยังโอม
เพลงอะไร
เฉยเมยรู้จักไหมแสน แม่งหุ่นกูเนี่ยวัยรุ่นนิยมแต่สังคมแม่งไม่เข้าใจ
เป็นไง
ร้องได้ไหม
ดนตรีมึงเล่นได้ไหม
ดนตรีผมเล่นได้ฮะ
กูแกะมาแล้วเมื่อคืนไม่ได้นอนเลย
ใครแกะมา
กูเนี่ย
เออใช่มันแกะมาจริงๆเว้ย
แกะเพลงมา
แกะหน้ามาใช่ไหม
แกะ
นี่ว่างมากเหรอเราอะ
แหของมันดี มันก็ต้องมีบาดแผลกันบ้าง
ร้องได้ไหม
ได้ครับ
เฉยเมย
ใช่ไง
จัดมา
ยังไม่ได้นอน ยังไม่ได้นอน
ก็มึงยังไม่ได้นอนเลยจะ10 โมงเช้าพอมึงเล่นยามึงเลยไม่น็อกดาวน์เล่นสมุนไพรแล้วก็เล่นกัญชาแต่พอมันดูดไอมันก็ดีดขึ้นมาโอ้ยมึงเอาชีวิตเข้าไปผูกพันมึงจับเด็กน้อยเป็นตัวประกันดูดแต่มาแล้วเดินทั้งวันไม่หลับไม่นอน
โย ยังไม่ได้นอน มึงก็ยังไม่นอน กูติดมามึงว่าไม่ดี
ใช่
ติดกัญชามึงว่าไม่ดีที่มึงติดหีกูยังไม่ว่ามึงเลย
ใช่ ใช่
ยังไม่ได้นอน
ปากดีนะไอ้เหี้ย